วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอนกตัวหนึ่ง มันถามฉันว่าจะไปไหน ฉันจึงตอบอยากไปให้ไกล ไกลเกินกว่าที่ฉันเคยไป อ้าว
ครับเพื่อนๆ วันนี้นายพลคนพาเที่ยว จะพามาชิมอาหารป่าอีกร้านนะครับ ที่อยู่สายหนองบันแดงนะครับ ทางมาจากบ้านบึงนะครับ ถ้าผ่านมาทางนู้น สำนัก ปฏิบัติธรรมนะครับ ธรรมทีปนะครับ เลยสำนักปฏิบัติธรรมมาจะอยู่ทาง ขวามือ ถ้ามาจากหนองบันแดง นะครับ จะอยู่ทางซ้ายมือติดกับโรงงาน ฟรีรัตนะครับ คือทำเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อยู่ติดกันมันจะมีต้นไม้บังหน่อยนึง แต่สังเกตดีๆมันจะอยู่รั้วติดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าอาหารเนี่ยมันรสชาติมันจัดขนาดไหน เพราะผมเคยเดินทางมารับประทานหลายครั้งแล้วนะครับ คือติดใจในรสชาตินะครับ อันนี้คือต้มยำปลาช่อน อันนี้เนื้อปลาช่อนนะครับ เนื้อมันชิ้นปกติจะมีไข่ด้วยนะ แต่วันนี้โอเค เรามาดู ต้มยำจะแบบบ้านๆนะครับ มันจะมีใส่ใบกะเพรา แล้วก็ใช้พริกขี้หนูสวนนะครับ มันจะมีความหอมของพริกขี้หนู ครับ ลองชิมน้ำ รสชาติยังเหมือนเดิมครับ ยังไงไม่เปลี่ยนแปลงครับ จะมีเปรี้ยวนำนะครับ มีเค็มนะครับ รสชาตินัว ดูเนื้อปลาช่อน เนื้อปลาช่อนมันจะเป็นเนื้อปลาช่อนสดนะครับ เนื้อจะนุ่มไม่แข็งกระด้าง อันนี้ถือว่าเป็นปลาช่อนสด ถ้าเกิดปลาช่อนที่ค้างคืนมันจะแข็ง มันจะเป็นแบบไตๆนะครับ จะมีรสชาติหวานอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วปลาช่อน เอาชิม อืม โอเค เมนูต่อไปคือหมูแดดเดียว หมูแดดเดียวนะครับ เขาจะมีกวางมีอะไร แต่นี่ผมเลือกเอาหมูมานะครับ หมูก็จะมีน้ำจิ้ม ซอส เนี่ย ลองชิม อืม โอเค มันไม่แข็งเกินไปนะครับ เด็กๆรับประทานได้ รสชาติโอเคดี
ฉันจึงตอบอยากไปใให้ไกล ไกลเกินกว่าที่ฉันเคยไป อ้าว
มาดูเมนู ร้านครัวอาหารป่าอีกอย่างนะครับ คือกวางผัดพริกไทยดำ นะครับ หน้าตาอย่างนี้ นะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง ก็คือเขาก็ใส่นะมีอะไรมี อันนี้อะไรกระเทียมเนาะ ถ้าดูให้ดีเนาะกระเทียมพริก คือองค์ประกอบมันปกติร้านอื่นจะมีหอมใหญ่อะไรเนาะแต่นี่คือแบบฉบับของอาหารป่าเราชิมดูว่ารสชาติเป็นไง นะครับ จะมีกลิ่นพริกไทยดำ ตัวชูโรงคือคำว่ากวางผัดพริกไทยดำคือต้องมีกลิ่นพริกไทยดำรสชาติโอเคกลมกล่อมครับ อร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆมีโอกาส มานะครับผมแนะนำมาร้านนี้เลยครับ มีหลากหลายเมนูให้เลือกราคาไม่แพงตั้งแต่ร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็มีการจัดเลี้ยงได้สั่งอาหารก็ได้มีเวทีให้ร้านจัดเลี้ยงได้นะครับแนะนำนะครับร้านนี้ครับ นัมเบอร์วัน ครับ